สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับข้อสอบ TOEIC ในชุดที่ ห้า แล้วนะคะ ข้อสอบชุดนี้นะคะคำศัพท์ยากยากนิดหนึ่งยากนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ยากนิดหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง นี้เขาบอกว่า the train now จุดจุดจุด at the platform six is the ten forty-five for London รถไฟที่อยู่ที่แพลตฟอร์มที่ หก นะคะ ก็คือจะออกตอน สิบโมงสี่สิบห้า นะคะ The train now จุดจุด at the platform six is ten forty-five for London ทีนี้รถไฟเนี่ยอยู่ที่แพลตฟอร์ม เราจะใช้คำกริยาว่าอะไรคะ มี sitting standing waiting remaining นะคะ sitting ก็คือนั่งอยู่ standing ก็ยืนอยู่ใช่ไหม แต่มันอาจจะใช้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ waiting ก็รอคอย remaining ก็คือเหลืออยู่นะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ The train now standing at the platform six is the ten forty-five for London แปลว่ารถไฟที่อยู่ที่แพลตฟอร์ม หก นั้นนะคะ ก็คือออกตอน สิบโมงสี่สิบห้า ไปลอนดอนนั่นเอง รถไฟที่อยู่ที่แพลตฟอร์มเขาจะใช้กริยาว่า standing นะคะ ต่อไปข้อที่ สอง ค่ะ เขาบอกว่า unfortunately it is now eleven o'clock and so there is a จุดๆ of fifteen minutes already นะคะ เขาบอกว่าโชคไม่ดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะมีจุดๆๆสิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใช้อะไรดี มันจะมี waiting ค่ะ จะมี lateness จะมี space แล้วก็จะมี delay ก็คือตอนนี้มัน สิบเอ็ด นาฬิกาแล้ว มันก็คืออะไรคะ มัน late มาแล้วหรือมัน delay มาแล้ว สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นคำว่าเอ่อไม่ตรงเวลาหรือ late มาเนี่ย เราจะใช้คำอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ delay นั่นเองนะคะ Unfortunately it is now eleven o'clock and so there is a delay of fifteen minutes already นะคะ ต้องใช้คำว่า delay นะคะ ถึงจะถูกที่สุดนะคะอ่ะ waiting นี่เขาไม่ใช้กับกับการที่เราไม่ตรงเวลานะคะอ่ะ space ก็ไม่ใช่ unlateness ก็ไม่ใช่ ก็ delay จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ เขาบอกว่า The train at platform fourteen cannot leave because there is a power จุดจุดจุด on that particular line เราก็ต้องแปลก่อนนะคะ อันนี้ประโยคนี้ก็จะแปลว่า รถไฟที่แพลตฟอร์ม สิบสี่ นั้นไม่สามารถออกได้ เพราะว่ามีไฟดับนะคะในเส้นนั้นๆ คำว่าไฟดับเราจะใช้กับอะไรดีนะคะ A power failure, a power miss, a power failing, a power missing อ่า ตอบอะไรดีคะข้อนี้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ a power failure นั่นเองนะคะ The train at platform fourteen cannot leave because there is a power failure on that particular line นะคะ ต่อไปข้อ สี่ The train for London at platform six is still there and is not จุดจุดจุด to leave for at least twenty minutes นะคะ เขาบอกว่ารถไฟที่จะไปลอนดอนที่แพลตฟอร์ม หก นั้นยังคงอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็ไม่จุดจุดจุดออกอย่างน้อยก็ ยี่สิบ นาทีด้วยกัน เอ ข้อนี้จะใช้อะไรดีคะ รถไฟอยู่ที่แพลตฟอร์ม หก ยังอยู่ที่นั่น ก็คงจะไม่ได้รับการบอกให้ออก หรือไม่ได้รับการคาดหวังให้ออกนะคะ อย่างน้อยก็ ยี่สิบ นาที มันมีคำว่า intended คำนี้แปลว่า ตั้งใจ expected ตัวนี้แปลว่า คาดหวังนะคะ purpose ตัวนี้แปลว่า เสนอนะคะ awaited ตัวนี้แปลว่า รอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ารถไฟอยู่ที่แพลตฟอร์ม หก นะคะ แล้วก็ยังอยู่ที่นั่น แล้วก็ไม่ได้ถูกอะไรคะ ไม่ได้ถูก expected ค่ะ ไม่ได้ถูกคาดหวังให้ออกนะคะ อย่างน้อยก็ ยี่สิบ นาทีด้วยกัน The train for London at platform six is still there and is not expected to leave for at least twenty minutes นะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า ค่ะ เขาบอกว่า The small cafe situated near platform six is now จุดๆ free cups of tea to those awaiting for the London train เขาบอกว่ามีนะคะร้านกาแฟเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับแพลตฟอร์ม หก ตอนนี้นะคะได้จุดจุดจุดกาแฟชาฟรี ให้กับคนที่รอคอยอรถไฟลอนดอนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเอ small cafe มันก็เป็นเหมือนร้านกาแฟใช่ไหมมันต้องอะไรอะไรกับน้ำชา จะมีคำว่า discharge คำว่า discharge ตัวนี้แปลว่า ปล่อยนะคะ dispensing ตัวนี้แปลว่า แจกจ่าย offering ตัวนี้แปลว่า เสนอ disposing ตัวนี้แปลว่าทิ้งนะคะ แปลว่าทิ้ง มันจะใช้อะไรคะ small cafe มันก็ต้องทำไมคะ มันก็ต้อง offering นั่นเองนะคะ The small cafe situated near platform six is now offering free cup of tea to those awaiting for the London train นะคะ ต่อไปข้อที่ หก เขาบอกว่า severe storms last night together with heavy rainfall means that some of the lines of the station are now จุดๆๆนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีพายุ storm นี่คือพายุ severe นี่คือรุนแรงนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ together with ก็คือประกอบกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก นั่นก็หมายความว่าเส้นทางบางเส้นทางนะคะ หรือสายของสถานี ตอนนี้มันจะต้องจุดๆๆแน่ๆเลย มันจะมีคำว่า waterlog waterlog ตัวนี้แปลว่าน้ำขัง waterproof ตัวนี้แปลว่ากันน้ำนะคะ water soak ตัวนี้แปลว่า เปียกน้ำนะคะ waterfall ตัวนี้แปลว่า น้ำตกนั่นเอง ในเมื่อมีทั้งพายุมีทั้งฝนตกหนักก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นคะ จะทำให้เกิด waterlog นั่นเองนะคะ waterlog ต่อไปนะคะ ข้อที่ เจ็ด We thought for a moment that the ten forty-five for London might be about to catch fire, but it was a จุดจุด alarm เราเนี่ยนะคะได้คิดนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่ง moment นี่คือระยะเวลาสั้นๆ ระยะเวลาหนึ่งนะคะว่า สิบโมงสี่สิบห้า for London เนี่ยจะต้องมีการลุกติดไฟก็คือแบบมีไฟติดแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่สัญญาณที่ผิดนั่นเองก็คือการเตือนภัยที่ผิด การเตือนภัยที่ผิดเราจะใช้อะไรคะ มันจะใช้ wrong alarm, false alarm, difficult alarm หรือ general alarm อ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ false alarm นั่นเองนะคะ We thought for a moment that the ten forty-five for London might be about to catch fire, but it was a false alarm. เตือนภัยที่ผิดเขาเรียกว่า false alarm ต่อไปข้อที่ แปด ค่ะ เขาบอกว่า This is a general notice for all passengers. The restaurant in the main จุดๆ is now open. เขาบอกว่านี่เป็นประกาศสำหรับผู้โดยสารทั่วไป เขาบอกว่าร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ เปิด ถ้าเกิดเราจะพูดว่า ร้านอาหารเปิดในบริเวณที่อยู่รวมๆกัน เราจะใช้คำว่า main อะไรคะ มี main concourse มี main conduit มี main concourse มี main condition อ่ะ ตอบอะไรดีคะคำว่า concourse ตัวนี้แปลว่า ความเป็นมิตรภาพก็คืออยู่รวมกันนะคะ สามัคคีกัน conduit ตัวนี้แปลว่าท่อน้ำ concourse ตัวนี้แปลว่าการมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ condition ก็คือสภาพนั่นเอง เพราะนั้นเขาบอกว่าร้านอาหารนั้นมาอยู่ในสถานที่เดียวกัน มันก็ต้องเป็นอะไรคะ main main อะไรคะ main concourse นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อ A นะคะ This is a general notice for all passengers. The restaurant in the main concourse is now open นะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะ เขาบอก There was in fact a small fire in the train on platform six, but we are glad to tell you that the flame have been จุดๆๆเขาบอกว่ามันเป็นความจริงที่ว่ามีไฟเกิดขึ้นในรถไฟนะคะที่ชานชาลาที่ หก นะคะ แต่เราก็ดีใจที่จะบอกคุณว่า ตอนนี้เปลวไฟนั้นได้จุดๆๆลงแล้วนะคะ มีคำว่า distinguish ตัวนี้แปลว่าแยกแยะ damp ตัวนี้แปลว่าชื้น saturated ตัวนี้แปลว่าเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ extinguish ตัวนี้แปลว่าดับนะมักจะใช้กับคำว่า extinguish fire นะคะ ก็คือ extinguisher fire extinguisher ก็คือตัวดับเพลิงนะคะ เพราะฉะนั้น extinguish ก็แปลว่าดับ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ There was in fact a small fire in the train on platform six, but we are glad to tell you that the flame have been extinguished นะคะ extinguish คือดับนะคะ distinguish คือแยกแยะนะคะ เพราะนั้นมันต่างกันที่ dis กับ ex อย่างนี้นะคะ นอกนั้นก็ tinguish เหมือนกันเลยนะคะ แต่ก็ดูดีๆก็แล้วกัน ต่อไปข้อที่ สิบ ค่ะ เขาบอกว่า We regret to announce that the ten forty-five for London is now out of service because the driver is having a nervous จุดๆๆ พวกเรานั้นนะคะ เสียใจที่จะประกาศว่ารถไฟที่จะออก สิบโมงสี่สิบห้านะคะ ไปลอนดอนนั้นตอนนี้มันไม่ทำงานแล้ว ก็คือว่าไม่สามารถไปได้ เพราะว่าคนขับรถนั้นเป็นอะไรคะ เหมือนเหมือนแบบอยู่ดีๆ ก็เป็นเป็นโรคประสาท เป็นโรคทางจิต เป็นโรคทางสมองอะไรแบบนี้ เขาจะใช้คำว่าอะไรดีนะคะ nervous มันมีให้เลือกคือ nervous breakdown มี nervous low down มี nervous breakout มี nervous low break ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยแบบทำงานไม่ได้แล้วแบบเป็นรู้สึกเป็นบ้าบอไปแล้วคิดเยอะเป็นโรคประสาทไปแล้วเนี่ย เขาจะเรียกว่า nervous breakdown นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดว่า We regret to announce that the ten forty-five for London is now out of service because the driver is having a nervous breakdown. ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ เขาบอกว่า Will the driver of the blue Ford Fiesta X Y Z three four three please จุดจุด their car เขาบอกว่าคนขับรถนะคะคือคนที่เป็นเจ้าของรถ Blue Ford Fiesta X Y Z สามสี่สาม นั้น กรุณาอะไรอะไรรถหน่อย มันจะมีคำว่า send ที่แปลว่าส่ง move ที่แปลว่าเคลื่อนที่ take ที่แปลว่านำไป tow แปลว่าลาก การที่เราจะลากรถออกไปเขาจะเรียกว่า tow แต่เขาบอกว่า อ่ะ กรุณามาอะไรหน่อย มา move their car นะคะเขาบอกว่ามาช่วยมาขยับรถหน่อย Will the driver of the blue Ford Fiesta X Y Z three four three please move the car ต่อไปข้อที่ สิบสอง ค่ะ เขาบอกว่า the reason for this is that the Fiesta is จุดๆ our delivery lorry from leaving the premises นะคะ เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาเรียกมาเนี่ยนะเพราะว่ารถ Fiesta นั้นมันจุดๆๆมันบล็อกหรือเปล่านะคะ มันบล็อกมันไม่ให้รถบรรทุกของของเรานั้นออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้อะไรคะ uh, Fiesta is holding Fiesta is keeping Fiesta is preventing Fiesta is promoting ข้อ สิบสอง นี้ the reason for this is that the Fiesta is is อะไรคะ is preventing นั่นเองนะคะ ก็คือว่าเขามาขัดขวางก็คือต้องมาเลื่อนหน่อยนะคะ The reason for this is that the Fiesta is preventing our delivery lorry from leaving the premises นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม ค่ะ เขาบอกว่า we ask the จุดจุดจุด of this vehicle to go back to their car as soon as possible and park their car in another space เรานั้นได้ขอ ขออะไรคะ ขอเจ้าของรถนั่นแหละ ให้ไปที่รถทันทีที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ช่วยจอดรถในที่อื่นนะคะ ทีนี้มันจะมีอะไรที่มันแปลว่าเจ้าของรถได้ มันจะมี possessor นะคะ possessor ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าผู้เป็นเจ้าของ processing ตัวนี้เป็นกริยาแปลว่าเป็นเจ้าของ เป็นกริยานะคะ ownership ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าความเป็นเจ้าของ ส่วนข้อ D นะคะ owner ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าเจ้าของนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำนี้ตอบอะไรดีคะ ตอบข้อ D นั่นเองนะคะ We ask the owner of this vehicle to go back to their car as soon as possible and park their car in another space. ต่อไปข้อที่ สิบสี่ ค่ะ เขาบอกว่า this is a customer จุดๆ we have a special offer at the moment on bananas นะคะ เขาบอกว่านี่เป็นอะไรคะ แบบนี้ก็คือต้องเป็นประกาศเนาะว่าเราตอนนี้เราเสนอข้อเสนอพิเศษให้กับลูกค้า นะคะเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยนั่นเองนะทีนี้การประกาศนี่มันจะใช้อะไรคะ customer audition audition ตัวนี้แปลว่าการทดสอบการแสดง customer announcement announcement คือการประกาศ customer statement statement แปลว่าการกล่าวถึง customer prediction prediction ตัวนี้แปลว่าการทำนาย เพราะนั้นการประกาศก็ต้องเป็น customer announcement นั่นเองนะคะ This is a customer announcement. We have a special offer at the moment on bananas นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า ค่ะ เขาบอกว่า for the next hour it will be possible to buy just one จุดจุดจุด of banana and get one more free เขาบอกว่าในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้มันเป็นไปได้นะคะว่าจะซื้อกล้วยได้หนึ่งอะไรคะหนึ่งหวีนะแล้วก็จะได้อีกหนึ่งหวีฟรี เราจะใช้คำว่าอะไรนะคะมีคำว่า bunch of banana branch of bananas hand of bananas group of banana นะคะข้อนี้นะคะต้องตอบข้อ A นั่นเองนะคะเป็น bunch of banana. For the next hour it will be possible to buy just one bunch of bananas and get one more free นะคะต่อไปข้อที่ สิบหก ค่ะ เขาบอกว่า further to our จุดจุด for the Ford Fiesta to be reparked. This matter is now very urgent. Our lorry cannot get out. เขาบอกว่านี่เป็นการทำไมคะ ขอร้องเพิ่มเติมนะคะ เป็นการขอเพิ่มเติมนะคะว่าให้ Ford Fiesta เนี่ยไปจอดอีกที่หนึ่งได้ไหม มันด่วนนะ เพราะว่ารถบรรทุกของเรานั้นออกไม่ได้ Further to our our อะไรคะ ตรงนี้ต้องตามด้วยคำนามแน่นอนนะคะการขอร้องจะมา saying ได้หรือเปล่า จะมา asking ได้หรือเปล่า จะมา request หรือว่าจะมา question การขอร้องนะคะ ก็ต้องใช้ our our request นั่นเอง Further to our request for the Ford Fiesta to be reparked, this matter is now very urgent. Our lorry cannot get out นะคะต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่า we have to inform our customer that the store will be closing in half an hour จุดจุดจุดอ่ะเขาบอกว่าเเราจะต้องบอกลูกค้าแล้ว จะต้องแจ้งลูกค้าว่าร้านนั้นนะคะ จะปิดในอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้อะไรดีนะคะ มีคำว่า an hour's o'clock มีคำว่า an hour's time มีคำว่า an hour's hour มีคำว่า an hour's duration duration นี่แปลว่าจำนวนระยะเวลา เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ข้อ สิบเจ็ด ก็ต้องตอบว่า an hour's time นั่นเองนะคะ We have to inform our customer that the store will be closing in half an hour's time นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบแปด นะคะเขาบอกว่า we would like to จุดๆ our customer that over the Christmas period we will be closing an hour earlier than usual เขาบอกว่าพวกเรานั้นนะคะต้องการที่จะจุดจุดจุดลูกค้านะคะว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั้นเราจะปิด หนึ่ง ชั่วโมงก่อนหน้าชั่วโมงปิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีคำว่า we would like to remember, we would like to retake, we would like to repeat, we would like to remind นะคะข้อนี้ก็คือจะบอกว่าจะขอเตือนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะ เราจะปิด หนึ่ง ชั่วโมงก่อนหน้าในช่วงคริสต์มาสนะคะคำว่า remember ตัวนี้แปลว่าจำได้คำว่า retake ตัวนี้แปลว่ายึดกลับคำว่า repeat ตัวนี้แปลว่าทำซ้ำคำว่า remind ตัวนี้แปลว่าเตือนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อะไรคะ ต้องใช้คำว่า remind นั่นเองนะคะ We would like to remind our customer that over the Christmas period we will be closing an hour earlier than usual นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเก้า ค่ะ สิบเก้า เขาบอกว่า there are now open ten minutes remaining for you to make your จุดจุด and go to the checkout นะคะ ข้อนี้เขาจะบอกว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะที่จะให้คุณนั้นนะคะได้ซื้อของแล้วก็ไปเช็คบิลได้เลยนะคะ เพราะนั้น to make your อะไรคะ มี your purchases มี your buying มี your sales มี your selling นะคะการให้เราซื้อของนะคะ เราจะพูดว่า make your purchases นั่นเองนะคะ เพราะว่า purchases ตัวนี้แปลว่าการซื้อนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ ยี่สิบ ค่ะ เขาบอกว่า a final จุดๆ for the driver of the Ford Fiesta, there is no need now to repark as our delivery lorry has done that for you. เขาบอกว่า the final จุดๆๆนะคะจะเป็นแบบว่าการข้อความข้อมูลครั้งสุดท้าย คนขับรถของ Ford Fiesta นะไม่จำเป็นที่จะต้องไป repark ใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า delivery lorry นั้นได้ทำให้แล้วก็คืออาจจะแบบว่าไปไปเลื่อนให้แล้วหรือว่าไปทำอะไรให้แล้วนะคะ เพราะนั้นเป็น final อะไรคะ final final note, final message, final saying หรือ final hint อ่าข้อนี้นะคะก็คือเวลาเราแจ้งเตือนอะไรเราต้องเป็น final message นั่นเองนะตอบข้อ B a final message for the driver of the Ford Fiesta, there is no need now to repark as our delivery lorry has done that for you นะคะอ่ะและนั่นก็คือนะคะ ยี่สิบ ข้อของข้อสอบ TOEIC นี้นะคะ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ก็ต้องดูคำศัพท์นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจก็ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อหนึ่งนะ มีคำศัพท์ที่น่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคำศัพท์เราเนี่ยเก่งหรือว่าดีนะคะ ก็จะสามารถไปต่อสู้กับคนอื่นได้นะคะ ในเรื่องของการเอานำคะแนนที่สูงขึ้นนะคะ คำศัพท์เยอะก็จะได้เปรียบ ภาษาอังกฤษก็จะเก่งเพราะคำศัพท์เรารู้เยอะนั่นเองนะคะ ก็ขอฝากข้อสอบไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย